ทางด้านของคุณกันจอมพลังพาไปร้องที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับบอกว่ามีสาวรายหนึ่งก็แต่งงานกับนายทหารสัญญาบัตรเนี่ยแหละครับปรากฏว่าแต่งงานกันไปแต่สุดท้ายฮะฝั่งสามีฮะทำร้ายเธอต่อหน้าลูกเพราะว่าเธอเนี่ยไปจับได้ว่าสามีของเธอเนี่ยนะฮะไปคบหากับทหารหญิงฮะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายคุณผู้ชมมันมีวันที่เกิดเหตุแล้วก็มีคลิปวันที่เกิดเหตุด้วยแล้วก็มีคนเข้าไปห้ามด้วยฮะลองไปดูคลิปก่อนครับ
ใช่ค่ะเขาทำร้ายแล้วเขาก็แบบไม่ให้ร้องเมื่อกี้ตะโกนร้องทั่วแล้วเขาก็มาปิดปากแล้วก็มาข่มกระทืบแล้วก็โดนเด็กเด็กก็ร้องร้องไห้โวยวายว่าป๊าป๊าทำอะไรเขาทำต่อหน้าลูกค่ะ แค่จับได้ว่ามีชู้
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะคือเป็นเหตุการณ์ที่เธอเองเนี่ยก็ระบายความอัดอั้นตันใจเลยนะฮะหลังจากที่ทางผู้เสียหายครับเป็นภรรยาของทหารนายหนึ่งกำลังอุ้มลูกแล้วก็ปลอบลูกวัยสองขวบไปด้วยเพราะว่าตกใจฮะที่โดนลูกหลงฮะที่พ่อทำร้ายร่างกายแม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในห้องพักที่แฟลตทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งเธอก็เล่าว่าโดนสามีเนี่ยทุบตีทำร้ายจนสุดท้ายเนี่ยต้องวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากด้านนอกแต่ปรากฏว่าก็โดนลากตัวเข้าไปในห้องทำร้ายซ้ำและตอนที่โดนทำร้ายเนี่ยก็ปรากฏว่า ลูกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยนะฮะวัยสองขวบแล้วอ่ะคลิปนี้เป็นหนึ่งในหลักฐานที่คุณกันจอมพลังครับหรือคุณกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชก็นำไปร้องเรียนที่กองบัญชาการกองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนะครับซึ่งทางหญิงผู้เสียหายเนี่ยนะฮะก็เป็นภรรยาของนายทหารนายนี้เนี่ยแหละฮะก็บอกว่าคบกับสามีมาสิบสามปีแต่ว่าจดทะเบียนสมรสกันมาหกปีแล้วเพิ่งจะมามีลูกด้วยกันแต่ต่อมาคุณผู้ชมความรักอะต่อให้จดทะเบียนต่อให้มีระยะเวลาคบกันนานแค่ไหน อันนี้ด้วยความเคารพมันไม่ได้เป็นการยืนยันว่า สามีหรือภรรยาเราจะเหมือนเดิมปรากฏเธอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเธอมาจับได้ในภายหลังว่าสามีนอกใจครับไปคบหากับนายทหารหญิงชั้นสัญญาบัตรที่ไปเจอกันตอนเรียนเธอเองเคยติดต่อไปเจรจาแล้วโชว์ทะเบียนสมรสภาพแต่งงานและก็ภาพครอบครัวบอกว่า ผู้ชายคนนี้เขามีเมียแล้วนะเขามีลูกแล้วนะแต่ปรากฏว่าเธอบอกว่ายังมีพฤติกรรมลักษณะของการไปมาหาสู่ก็เลยตัดสินใจร้องเรียนที่หน่วยทีนี้คุณผู้ชมฮะพอมีคนไปร้องเรียนที่หน่วยทหารเป็นเรื่องสิฮะเพราะว่าโดยเฉพาะทหารตำรวจข้าราชการเนี่ยถ้ามันมีเรื่องเอาอย่าว่าแต่ร้องเรียนเลยและยิ่งเป็นการร้องเรียนเรื่องชู้สาวเรื่องของการคบชู้เรื่องของการมีบุคคลที่สองที่สามเนี่ยนะฮะปรากฏว่าสามีฮะ
ค่ะ
กลับหยุดการส่งค่าเลี้ยงดูลูกแล้วก็บอกกับเธอว่าถ้าโดนออกจากราชการเนี่ยเธอจะต้องชดใช้หนี้ที่กู้มากว่าหนึ่งล้านบาทด้วยเพราะจดทะเบียนกัน เธอก็เลยบอกเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยก็คือไหนจะถูกทำร้ายร่างกายไหนจะรู้ว่ารู้ว่าถูกนอกใจยังจะต้องถ้าเกิดผัวออกจากราชการ อาจจะต้องมาชดใช้หนี้ที่เธอไม่ได้ก่ออีกด้วยอ้าวลองไปฟังเสียงของผู้เสียหายครับ
บอกว่าถ้าจะเอาเขาออกจากทหารถ้าเขาต้องออกจากทหารเธอต้องชดใช้หนี้ร่วมกันเพราะเธอถือทะเบียนสมรสเธอไม่ยอมเซ็นใบหย่าแล้วเราอยากจะฟ้องผู้หญิง แล้วเราอยากจะฟ้องค่าเลี้ยงดูไปเลยเพราะเราไม่รู้ว่า เขาจะส่งเราหรือเปล่าเพราะเขาได้โกหกเรามาหลายรอบแล้ว
ส่วนคุณกันจอมพลังเองก็บอกว่าหลังจากที่สาวรายนี้ไปร้องเรียนกับทางกองทัพเนี่ยนะครับปรากฏมันไม่มีความคืบหน้าเลยอะตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งที่ร้องเรียนไปแล้วและยังปล่อยให้ฝ่ายชายคุกคามแล้วก็ไม่รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งคุณกันก็เลยบอกว่าก็เลยต้องพาสาวรายนี้มาติดตามเรื่องด้วยตัวเองเพื่อให้มีคำตอบนะครับแต่วันนี้เราฟังจากฝ่ายหญิงเราก็อยากฟังคำชี้แจงจากฝ่ายชายแล้วก็ทางกองทัพเหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะเขาหน่วยงานต้นสังกัดมีการดำเนินการอย่างไรมีการเอาผิดอย่างไรหรือไม่นะฮะแล้วรวมทั้งเธอบอกว่าจะขยายผลแล้วบอกว่าคงจะต้องเอาผิดฝั่งฝ่ายหญิงด้วยซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมดูข่าวกันบ่อยๆก็คงจะทราบว่าฝ่ายหญิงต่อให้ไม่ต้องได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่สองที่สามที่สี่ต่อให้มีพฤติกรรมที่ใช่
ค่ะ อืม
คดีคุณ ล่าสุดนะฮะนักร้องวงกลาฮะคุณหนุ่มกลา
อืม
คุณจูนไปฟ้องคุณจูนชนะคดีนะฮะคุณผู้ชมแม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะหนูแค่ไม่ได้เป็นแฟนหนูไม่ได้อะไรหนูแค่ชื่นชอบ
อ้อ ค่ะ
ศาลถือว่าเข้าข่ายนะฮะและถือว่าเอาผิดก็ฟ้องเรียกเงินไปส่วนเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวก็อีกเรื่องหนึ่งนี่เป็นกรณีตัวอย่างนะคุณผู้ชม
อ้อ
แต่ว่าเดี๋ยวเราขอฟังความให้รอบด้านก่อนแล้วกันเวลานำเสนอข่าวเราจะเน้นย้ำนะฮะว่าทุกข่าวที่เรานำเสนอใครต้องการชี้แจงเรายินดีรับฟังหมดนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ